สวัสดีครับวันนี้นะครับผมไปตลาดแล้วได้ผลไม้ตัวหนึ่งมานะครับ ซึ่งคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำให้รู้จักกันสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองนะครับ มันก็คือมะไฟนั่นเองนะครับ วันนี้ได้มาจากตลาดใกล้บ้านนะครับ ในราคากิโลละ 40 บาทนะครับ อันนี้ซื้อมาครึ่งโลนะครับ 20 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ว่าเจ้ามะไฟเนี่ย ข้อมูลพื้นฐานของมันเป็นยังไงนะครับ มะไฟเนี่ยครับก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Baccaurea ramiflora นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพืชที่อยู่ในวง ของมะขามป้อมนะครับหรือมะยมนะครับก็คือ Phyllanthaceae นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยอ่านในหนังสือต่างเล่มกันอาจจะสับสนนะครับ เพราะว่าในเอกสารบางตัวเนี่ยอาจจะบอกว่ามะไฟอยู่ในวง Euphorbiaceae หรือวงยางพารา แต่ว่าพืชกลุ่ม 2 กลุ่มนี้มันเคยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็แยกออกจากกันแล้วนะครับ ดูอีกทีนะมะไฟนะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกับลางสาดลองกองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร เคยกินสักครั้งแล้วเนี่ยจะจำหน้ามันได้มันมีความต่างกันอยู่นะครับ แต่เปลือกอะไรจะคล้ายกันมากนะครับBaccaurea ramiflora นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของมันเนี่ยคือ Burmese grape นะครับถ้าแปลตรงๆเนาะก็เป็นองุ่นพม่านะครับ ก็คือ Burmese grape นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ความจริงมันก็มีอยู่หลายชื่อด้วยกันนะครับผม เราจะมาลองดูว่าปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราเจอผลไม้ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะมาดูว่าชื่อไทยมันมีอะไรบ้างเนี่ยเราดูจากไหนโดย หลักๆแล้วนะครับมันมีตัวเล่มนี้นะครับที่เราถือว่าใช้เป็นหนังสืออ้างอิงกันอยู่นะครับในไทยนะครับก็คือชื่อพันไม้แห่งประเทศไทยเต็มสมิตินันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังสือที่ออกโดยกรมอุทยานนะครับผม คราวนี้มันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับเราก็เปิดไปได้เลยนะครับ Baccaurea นะครับ โอเค สำหรับสกุลของ Baccaurea เนี่ยในเล่มนี้ก็จะเป็นตัวแรกของตัวอักษร B เลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นสกุลของวง Phyllanthaceae นะครับ โดยในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 สปีชีส์ด้วยกัน ก็คือสกุลของมะไฟเนี่ยมีอยู่ 12 ชนิดด้วยกันนะครับ โดยตัวมะไฟเนี่ยมันก็จะมีชื่อที่หลากหลาย เรามาดูว่า ramiflora ตรงนี้ ramiflora นะครับ มันจะมีหลายๆชื่อด้วยกันนะครับ เพราะว่าผลไม้บางตัวเนี่ยในแต่ละพื้นที่ก็จะมีชื่อเรียกที่ต่างกันนะครับ โดยตัวของมะไฟนะครับก็จะมีชื่อเรียกทางภาคเหนือนะครับว่าขี้หมีนะครับภาษากะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนนะครับ เรียกว่าแซเครือแซนะครับภาษา กะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนเรียกว่าแซเครือแซนะครับ ภาษาเขมร สุรินทร์นะครับ เรียกว่าพายิวนะครับ แล้วก็ทั่วไปเรียกมะไฟนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยมีอยู่ 2 ชื่อด้วยกันก็คือมะไฟกากับส้มไฟนะครับ แล้วก็ทางภาคตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเรียกว่า มะไฟป่านะครับ แล้วก็ทางเพชรบูรณ์เนี่ยเรียกว่าหำกังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆเนี่ยแล้วได้ยินชื่อขี้หมีแซเครือแซพะยิ้วมะไฟมะไฟกา มะไฟป่า ส้มไฟ หรือหำกังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นมะไฟนะครับ ซึ่งก็คือตัวเดียวกันกับที่ เราอาจจะเคยกินกันมาก่อนนะครับ คราวนี้เรามาดูเลยว่าในเล่มนี้ก็จะบอกว่ามี 12 ชนิดเนาะ ครับถ้าเกิดว่าปกติแล้วตอนที่ผมเช็คว่าพืชกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีอะไรเนี่ยเราก็จะมาดูว่า ในของมะไฟเนี่ยข้อมูลมันจึงยังรวมอยู่ในฐานข้อมูลของพืชวง Euphorbiaceae อยู่นะครับในเว็บไซต์ของNational Herbarium ของเนเธอร์แลนด์นะครับโดยตัวนี้ในเว็บไซต์ก็จะยังมีอยู่ 13 ชนิดนะครับผม ซึ่งในนี้ก็จะมีบางตัวที่มีชื่อไทยเหมือนกันนะครับก็คืออย่างเช่น Baccaurea นะครับ Bracteata นะครับ ตัวนี้ไม่มีก็คือเรียกว่าขวัญข้าวนะครับหรือละไมป่านะครับหรือคอแลนนะครับ แล้วก็ตัวของ Baccaurea brevipes เนี่ยก็คือไฟเต่านะครับแล้วไฟป่านะครับมะไฟนะครับมะยมป่าซึ่งอันนี้นะผมต้องการจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าความจริงแล้วเนี่ยเป็นถึงเป็นพืชต่างชนิดกันแต่ว่าบางพื้นที่ก็มีชื่อไทยเรียกที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูดีๆหน่อยนะว่าตัวที่เรากินเนี่ยคืออะไรแต่ว่าความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเจอในตลาดส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่หาง่ายก็คือตัวมะไฟนั่นเองนะครับ โดยในส่วนของมะไฟเนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูหน่อยอันนึงเนาะตึ๊บนะครับจะได้รู้ว่าคร่าวๆรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเห็นไหมว่าตัวนี้จะเปลือกร่อนกว่าตัวลองกองลังสานะครับตัวนี้นะครับ แล้วแกะออกมาเนี่ยข้างในปกติมันก็จะมี2 ถึง 3 พูนะครับนี่เห็นไหม รสชาติจะออกเป็นหวานนะหวานอมเปรี้ยวนิดอมเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็ โดยตัวมะไฟที่นิยมปลูกเนี่ยมีอยู่2พันธุ์ด้วยกันนะครับตามเว็บไซต์ของเม็ดไทยนะครับก็คือ ตัวของพันธุ์เหรียญทองนะครับซึ่งผลใหญ่ก้นเรียบมีเนื้อสีขาวนะครับแล้วก็ พันธุ์ไข่เต่านะครับซึ่งผลกลมรีก้นแหลมเนื้อขาวอมชมพูนะครับแล้วก็หวานอมเปรี้ยวมากกว่าพันธุ์เหรียญทองนะครับ2ตัวนี้นะครับ ในตัวของมะไฟเนี่ย คุณจะเห็นนะว่าเนื้อของมันเนี่ยถ้ากินแล้วเนื้อของมันเนี่ยจะแบบว่ามันยังติดอยู่อ่ะน่าเกลียดนะครับเพราะว่าเอาออกมาจากปากนะครับ เนื้อของมันเนี่ยจะยังติดอยู่กับเมล็ดนะครับเพราะว่าตัวของเนื้อที่เรากินเนี่ยมันไม่ใช่ตัวของผนังรังไข่แต่ว่ามันเกิดมาจากตัวของ เรียกว่า funiculus นะครับก็คือเป็น aril นะครับเป็น aril ส่วนของ aril นะครับก็คือตัวที่แบบติดที่โคนเมล็ดแหละแล้วมันพองออกมาคุมเนื้อเอาไว้นะครับซึ่งคุมเมล็ดเอาไว้เพราะฉะนั้น ตอนกินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะติดเม็ดหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับก็อย่างน้อยนะอยากให้รู้ว่า ในพืชวง Baccaurea เนี่ยมันมีความหลากหลายของมันอยู่นะครับก็คือในไทยเนี่ยมีถึงประมาณ 12-13 ชนิดนะครับแล้วก็ในตัวของ Baccaurea ramiflora หรือมะไฟเองเนี่ยก็มีระดับพันธุ์อยู่นะครับซึ่งเราไปหากินได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเพิ่มสีสันให้ชีวิตหน่อยนะก็ลองไปหาผลไม้พวกตัวแปลกๆพวกนี้มาลองกินกันนะครับผมครับผมวันนี้ก็เท่านี้ครับมะไฟครับ